โหดแท้ทางไง <laughs> โอ้
ไอ้นี่ใหญ่
เอาสบายดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้มีโอกาสมาเล่นเขื่อนสารล่องหรือว่าอ่างเก็บน้ำสารล่องเมืองท่าปางทองหลังจากพักผ่อนเฮือนได้สองสามมื้อหลังจากกินสินหมูป่าแล้วครับมื้อนี้ไปเที่ยวก่อนมื้อนี้เอาไปกับพานยื่นแน่กับพานเบิร์ดสายป่าเลยเนาะไปไปเนาะ <laughs> เออแต่ว่าสิไปเขื่อนนี่แต่สิถ้าไปหาเขื่อนใกล้ขนาดประมาณเศร้ากิโลหรือว่าเศร้าลักกันแหละโอ้ทางเขาสิไปเลยก็ทางที่หมดเมื่อจะทางพอดี
โอ้ยอยากไปหาพักผ่อน
จะไปหาอันกินปลาก่อนหลังจากกินสมหมูปลาหรือว่าชิ้นหมูปลาเดี๋ยวสองสามมื้อก็ว่าแล้วก็พักผ่อนก่อนคือว่าหลายๆคนก็ให้เขาปลาแต่ว่ามันเมื่อยเขาปลาเนี่ยคนแถวนี้อาชีพเสริมอาชีพหลักๆเขาเป็นต้นตอแต่เฒ่าแก่โบราณเขาก็เฮ็ดหน้าเลยพี่น้องพวกลายเลยหน้าเขามันเป็นทองเพียงมัดแถวนั้นพวกเป็นตะมวนของเขาเลยอ่าต่อนี่ได้บ่บ่เลิกบ่เลยบ่อ่าตัวโคตรลายเส้นทางเนาะอ่าลำบากเลยบนรถไถมันก็ลำบากเลยพี่น้องอ่าลำบากเลยพวกประชาชนเขาครับ
มาปัดเข้าท้าหมูแตงใหม่
โอ้
ฟ้า
มันทองปางบ่โอ้จะเป็นมันทองปางเมืองท่าปางทองเก่าเนี่ยเนาะอ่า
ส่วนใหญ่เราไปเราที่
อ๋อตัวแบกเขาพิลึกพิลั่นเนาะมันมาเลี้ยงเนี่ยมันแผ่บ่เลี้ยงก็เหมาะสมหมดเลยเนาะโอ้
โอ้
แบกลายเลยเป็นหัวผู้
ตัวเอง ว่า
มีปลาขายอยู่บ่โอ้เอาเขาก็มาหอดเกลือเลยพี่น้องเอ้ยน้ำบกแห้งเลยคือเก่าแล้วโอ้บกอะไรบกดีเนาะ
โอ้เอาเห็นหน้าแจ้งหลายเด้อพี่
นี่ไหนเห็นหน้าเสียงลายเนาะ
ยังอีกประมาณสองเมตร
เอาไต่สั้นเขื่อนไปเลยแบบนี้เนาะ
หลายที่มาก
มันคาย
ได้บ่ได้บ่โอ้ยปัดขายอีกทีเอามาใหม่
อ่า
ลอยมานะครับเขาเดินมา
เจ็ดโบกค่ะอ่า โอ้เขามาหอดเกลือนนี่น้ำบกแห้งเลยเนาะ โอ้พังว่าเหือเฮือเฮือเขามาถึงนึงแล้วมาหาปลาเนาะ ว่าเหือเฮือเขามาถึงนึงแล้วไปผู้เจ้าเขาเนาะ เออ ข้างน้ำยักบกลีน้ำปีดิเนาะ ฝนบกแห้งเลยรอ จะได้ยืมเหือเพิ่น พยายามมองแล้วว่าเนี่ย ไปไปไป ไปกวักกวักเอาพายมันหนัก
โอ้สิควักเลย
เออเจ้ากวักกันแล้ว
ไปคืน
ไปปวดทีมงานหนึ่งก็จักได้บ่ได้ปลากัน
ได้เยอะครับ
ปวดมีประชาชนเพิ่นหมดเหือ ขึ้นว่า ว่าขึ้นว่าง่วมปลาบ่แม่นเนาะ โอ้เลิกบ่น้ำยืนมึงดู ท่วมหัวบ่ โอ้ <laughs> หัวแล้วก็ท่วมเนาะ <laughs> เขาก็โทษลงนาเขาเขาใส่หม่องปลาสิมายามหม่องเขาลองเบิ่งนะครับ คำเมิดก็ใส่หม่องแล้วที่ถือบ่ถือเนาะ
เออเธอ เมาข้างมาพายเรือ
เมาข่างอันนี้เป็นบอล กรรมการเข้าทรงเหือแต่ละปีพี่น้องเมืองทาบางทองโหดโพดนะ เอาแม่ก็ขึ้นไหนอ่ะ
ไม่ได้เรือ
ฮะ ว้าตัวเนาะย่อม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 คอยนี่
ต่างฝ่ายใหญ่ได้อยู่เถอะ
อยู่ทางไหน
ไอ้เลยสิยามมอง
เด้แม่นแล้วมองแม่นแล้วได้เติง
เฮาว่ายาม
ได้แบบอยู่
ถืออยู่บ่
เดี๋ยวเฮาสิบัง
อืมบทในผ่านเพิ่นยามมองอะไรบัดนี้ว่าตัวน้ำสิบกหลายพี่น้องเอ้ยแต่ละปีนี่ เพราะว่าอยู่ลุ่มมีนาแซงคนอยู่ลุ่มนี่เวลาน้ำขาดเคินก็เป่งลงบัดนี้เราอยากบกแน่
ป่า
มองขาดผ่านเอ้ย มองขาดแห้งลี อยู่เขื่อนเซซาลาล่องนี่คนเขตบ้านนนจานบ้านหอยมื่นบ้านบุตรพาดเขตยังก็หากินอยู่พี่มัดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแผนการเขาสิเฮ็ดพระใหญ่อยู่เทิงภูเขาบอกเขามีแผนการนะ เขาเฮ็ดพระอยู่เทิงเพื่อขึ้นกับขึ้นแต่ใจลุ่มมาแล้วเลาะขึ้น โอ้ เป็นผู้ยังเนี่ยเยินผู้ยังชูงๆเนี่ย
ผู้ขยุ่ง
ผู้ขยุง โอ้ แต่กี้ผู้ขยุงเพิ่นว่าว่ามีนกยูงอยู่เทิงภูหลายหลายนี่มันใหญ่ไปหมดเลยมันใหญ่ไปภูโหง โอ้เขตภูโหงใกล้ๆบ่ได้ใกล้ดอก เขามาสวยโพดเนาะ แต่มาแต่เช้าอะบ่อึดเขามาขายปลา อันนี้โอ้ยอมแล้วนั่นน่ะ จะได้หมดบ่สินสมหมูป่าเจ้าฮะ มาโดนหมดแล้วบ่
อืมอืมบ่ได้เฮ็ดเลย
เอาแล้ว
กินแต่สิ้น
คือบ่เฮ็ดแน่จากห่อจากใด บ่เฮ็ดก็เฮ็ดตอนเช้าตอนแรกหมดแหละคอยก็ได้ <laughs> เขามันแสบเลย
มันบ่ใหญ่มันบ่หลายเลย เออก็ เพื่อนปิ้งพอดีปิ้ง
โอ้เฮาก็มาพักผ่อนอยู่เขื่อนก่อนจักมื้อหนึงแต่ว่า คันบ่เจ็บบ่ไข้อีกสองสามมื้อก็จะเข้าป่าเก่าแหละได้ใช่ๆยอดคุณดู
สองโต
อ๋อเจ้าบ่เห็นอยู่ลุ่ม อืมพวกประชาชนเขาไปหาปลาเต็มม่วนเลยพี่น้องเอ้ย เริ่มมาแล้วสำ
กินถือเลยเนี่ย กินถือ
คือมาสวยแท้ไปหาปลาเลยบ่ คือมาแต่เช้าๆเลย
ป่า
<laughs> มองโป้บ่ได้ติปะปาก
มองว่าสินะคือบ่เห็นป้าผู้อยู่ในบ่ง ปลาปากได้ไอ้ อันนะอันนั้นอันนั้น
บ่เริ่มไปกลับเลย
เพิ่นนอน
นอนเลยบ่โอ้คักเนาะ
เช้าพุ่นแล้วมา
อ๋อตะเป็นตะมวนเลยเนาะ โอ้อาชีพประชาชนแถวนี้ก็โอ้ตะมวนเนาะ ตั้งน้ำยักบกปีนี้เนาะ
เออ บ่เติบได้
คืนจะน้ำคืนนะ
เออเจ้าหน่อยก็ป้าเดี๋ยวมึง
อันนี้ได้
ก็หากินนั่นนี่
เออ
โอ้เพิ่นก็มีของดีมาให้
โอ้ยังเสียไปมันสองลำเลยบ่เออ
ไปหลายคน
จักปีละอ้ายมาอยู่เวลาปีแล้วบ่
ว่าสิบหกสิบเจ็ดปี
โอ้มาว่ามาติดขมวนเลยเมื่อบ่ได้เนาะ <laughs> เอาหลายๆเนาะอ๋อ
เอาให้เพิ่นนักๆโลด
อืมเอาให้มันคนๆนั่นแหละ เห็นบ่ คักไหนคักไหน อ๋อน่าเห็นบ่
มา มาได้ไหมผู้ใดจะกิน
โอ้ น้ำโบกบ่เป็นหยังเห็นรอดมันบ่เป็นหยัง
ได้ละกินโลด
บ่เป็นง่ายได้สิมาเจอพวกเจ้าเย็นเราเห็นบ่มันง่ายได้ดิโอ้ย
โอ้ยให้ยินกินง่าย
ยากได้
หน่อยนึง
อืม
สิบพันนี่เดียว ว่าบ่
เราตัวเองหอมดี
ใจขอบใจแล้วขอบคุณขอบใจหลาย
อืม อ่าให้ซอยมาเด้อ คนไปเลยพี่น้องเอ้ยคน พอดีหาคนเขาไปหาถามเขาเอามืออื่นเขากลับไปหาอาชีพคนแถวนี้ไม่ได้แหละ ไปอยู่ลมไปเลย ปวดทีมงานเฮากันยางไปก่อนเลย โอ้ ตะเบ็ดยามมองได้ปลาประมาณ สิบกว่าโตแล้วปลาหน่อยบ่พอกิน พอดีมีน้องชายเพิ่นอยู่ในนี่เพิ่นเอาไก่ให้กินตัวหนึงเพิ่นว่าโอ้ยขอบใจเพิ่นเนี่ยบาทนึง กไก่ตัวหนึงเพิ่นให้กินไก่ นั่นเด้ ทีมงานเฮาก็ย่าง เราจะมาอยู่แคมป์เขื่อนนี่พี่น้องเอ้ยแคมป์เขื่อน แคมป์อ่างเก็บน้ำว่าง่ายๆซะ
อนามัย
โอ้เนาะมาเอาในครับเนาะเฮาก็มาฮอด อ่างเก็บน้ำภาษาบ้านนอกเรียกว่าทะเลเมืองท่าปางทองพี่น้องมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมื้อนี้พักผ่อนมื้อนี้เด้แบบเก่ามาเนาะมีหยังได้ถือมามื้อนี้
ฮะหลายอย่างอยู่เด้
เออเฮายามมองนี่เนาะถืออยู่ป่าเด้
ป้าก็อย่ามองได้เด้
แต่ว่าพุ่น ไก่น้องชายเพิ่นก็ใจบุญเพิ่นให้กินขอบใจลงนาเด้ออย่าลืมดิจะได้ลืมแล้วได้เฮาคนมักลืมซะ
จันเผาจันเผา
เออกับผู้สาวเฮาบ่ลืมดอก
แต่กูได้สิเอาเมีย
เออ เพิ่นก็ยังโสดยังโสดนี่เพิ่นก็ได้เป็นไก่ตัวนึงเพิ่นต้อนรับ
ยังบู เอฟซี
เฮาก็เฮิงๆมายามเพิ่นตัวนึงเด้อ ผลดังไผ่ยังยากได้ดังไผ่ก็ได้ โอ้เนาะยามนี่ ดังไผ่สิเปียงป้าพิลึกพิลับเนาะ กับสิเปียงไก่ นี่ ภาษาบ้านนอกคือเฮาว่าง่ายซะนี่สิเป็นทะเล เมืองท่าปังทอง เฮาก็เลาะมาตามทางให้เด็กน้อยอัน สอนปูสอนปลาเฮาก็เลยซื้อขอซื้อเอาบังฮอยนำเขาทำนี่ก็หลายเติบเลยบ่ต้องหาสิบพันหลายเลยสมัยนี้
หาที่พันคน
นี่นี่เออ หาสิบพันเขาเขาก็จะบ่ได้กินเนาะเขาสิปล่อยเพิ่น นี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอา ทำการเจ้าดิ เอาทำการได้ดิ
เอากันบ่
เออ ไปปล่อยแม่จะหน่อยหมู่ว่า
ทำทำบุญเนาะ
อืมทำบุญก่อนมาเบิ่ง
ทำบุญหวนศาสตร์
เบิ่ง สี่หน่วยเนาะ
อืม
เจ้าเอาเออเอาเจ้าตัวนี้
อืม
คอยตัวนี้ เอาเจ้านี่เห็นบ่นี่ นี่เอา ปึ๊บ คนเฮามันก็มีซัวมีดีปนกันเฮาก็มีปล่อยมีกินเนาะ นั่นแต่ว่า มีดีมีซัวมีต่ำมีสูงมีจนมีรวยมีเกิดมีตายปนกันเนาะเอาไปปล่อยไป นี่เขาก็สิปล่อยตัวนี้แหละบัดนี้ทำบุญในน้ำมาแหละบ่แม่นทำบุญปล่อยไว้ง่ายซะ เอาหน่อยเด้อ นี่ เอาเขาก็สิปล่อยมันไปนะไป เอาไปเลยไปเลย อืมโยนลงพุ่นเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อไป ไปเลยเอาไปเป็นหมู่กันเด้อนี่ ไป พุ่นไปได้เลยเออ ก็คือเขาเว้าเลยพี่น้องคนเฮาอยู่คู่มือนี่ก็ มีกินมีขาคือกันเลยมัน มันคู่กันโดยง่ายซะ มีเขาก็ต้องมีอาหาร มีเกลือก็ต้องมีเปียงนัวปนกันมีคนทุกข์ก็มีคนรวยปนปนกัน มีคนเกิดก็มีคนตายแม่นบ่เลยแม่นบ่พันยืนถึกบ่
แมน
ห่าน
แมนถึงแล้ว
ส่วนเขาเก็บไปเลยจ้ะเนาะ
ต้องหาไปนะ
เออมีสูงก็มีต่ำมีสัวก็มีดี
กินไปน้ำ แมน กินน้ำแน่คอยไปน้ำแน่
แม่นบ่เลย น่านเห็นบ่
มันก็มีชัวมี ดีเลยไป
มันปนกันสัวตลอดก็บ่ได้ได้
ไปไปน้ำกันไปน้ำกัน
แม่นว่าสัวตลอดก็บ่ได้แม่นว่าเราต้องเปลี่ยนแนวอันตราย
บ่ได้ เปลี่ยน
เก็บไปไว้มีบ่นะโอ้นี่
มานี่ก็มานี่ก็อนามัยไปน้ำนี่
อนามัยไปเลยเด้อโผล่ลายเลยได้เขาเต็มเลย เต็มเออเก็บหมดซั่น ตัวแล้วมันไล่มามันบ้านถ้ามันลายพี่น้องเออจะเป็นอะไร แหน่ โอ้ลายเลยบ่ตก อ๋อ เอาไผ่เลย นี่ สิดีหมด
ลูกแฝงเนี้ย มาออกออก
อืมมาหาอันบ่มาหาใส่หมองเลย
นั่นแหละ
ใกล้บ่บาทป้าเอาใจมาตอนใจดี
เน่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 
ใกล้จะบ่บาทนั่น
บ่อน้าหลักหนึ่งลงไปในเขื่อน
อืมบ้านยังเลย
ทงพ้นคูน
ทงพ้นคูนอืมเพิ่นก็มาแว่
ทงป้างแล้วมาพื้นมา
บืนจะไปเอาเอาแต่มาจากกระเป๋าตัวมาชูเฮาอยู่นี่
มาหากินปูกินปลาแล้วโอ้ครับ ว่าขออนุญาตยังยังมีเมียน้อยอยู่เจ้าเนาะ
โอ้เขาป้าอยู่เอาบันใหม่สิบสี่ปี
เดี๋ยวนี้ไหน
บ่เดี๋ยวนี้หันกะสิวางเศร้าไป
อ๋อโธ่เอิ้น
อืม
บาทเห็นได้บาทเนี่ย
เอา
แท้เนาะ
ดังครับ
บาทอายุเจ้าได้จักปีว่าขออนุญาตนำเลย
ว่ามันบ่หกสิบปลายเด้อ
หกสิบกับสาวปะป้าโธ่แสดงว่าเจ้าโชคดีที่สุดเด้อฮะ
เอา
แต่เขาผู้งามๆจักจักสิโชคยังแล้วเขาก็ได้
เออ เออนั่นแล้วจะว่าจะไม่คืนว่าข้าวจักรพรรดินี่คอยคอยรู้จักเบิดเนาะ
โอ้โห
ข้าวจักรพรรดินี่นะมีราคานี่เนาะทหารจักรพรรดินี่คอยรู้เบิด
อืม
เอออยู่หันเดี๋ยวนี้
เปิดเพิ่นก็มาแวะเล่นน้ำเพิ่นไปหาปลาเนาะอืมมียาดีบ่ขอดิติ
เออ โอ้ยมันก็บ่ได้มีแหละ
นี่เพิ่นนึกว่าท่านใดนะให้เพิ่นได้เนี่ยยังได้เนี่ยเนี่ย
โอ้ยว่าท่านใด
ฮะ
ว่าปานนั้น
บ่เนี่ยเสียชีวิตแล้วไปยังหาใหม่
เออก็ได้ก็ได้อยู่ยากได้
อันใด ซ้ำซ้ำข่อยยังมีบ่เอาซ้ำข่อยเนี่ย
โอ้ยเอาผู้สาวสำเจ้า นั่นเขาว่า
คอยได้ได้
คักกระดาษ
ดีไหนเขาบ่ได้มาเหยียบเขาลง
ว่าคอยได้อยู่สาวคอยได้อยู่สาว
อันนี้ได้เขาเขาเจ้าบ่ได้เออ
โอ้เพิ่นมาเล่นน้ำพี่น้องยอมรับเพิ่นหากะฮู้ได้ยินพี่
ว่าซ้ำคอยได้ได้อยู่
ได้เออ
น้องเว้าว่า เพิ่นอายุหกสิบปลายปีบัดมีเมียอายุยี่สิบปลายปีป้า
ไอ้นี่ เออกูยังได้สาวอยู่ได้นี่กูซ้ำ
ถามมาเท่าเท่าบ่ได้เมียแนมถามมานี่แหละ
ตาบ่เว้ยมื้อมื้อ
เศร้าปี
มื้อใดก็สิไปเล่นน้ำเด้อ
เอาไป
เล่นฮอดเฮือนเลยมื้อใดก่อนยะย่างใกล้เติมบ่เฮือนเจ้าลงตอนนี้
จ้าจ้า ถามมานี่นะนี่ถามมานี่
สิให้เพิ่นได้พาไป
ได้บ่กิโลหนึ่งเฮ้ย
โอ
เออทำนั่นแหละ
เนาะเขาได้ก็กิโลหนึ่งเท่านั้น
้คักแล้วคักแล้วคักแล้วบาทเนี่ย
อืม
แล้วเว้านั่นนั่นมันโอ้สุดยอดแล้วคันแบบซิ
ตั้งชื่อพันเบิดพันเบิดตั้งชื่อพันอะไร
โอ้สุดยอดพันเท่าแล้ว
พันเถาวะนี่ พันเถาวะ
โอ้คักเลย
คอยคนขี้ไล่ได้ แต่เอาเมียนี่กับพ่อแนมอยู่ว่าตัวแขกเรือนได้อยู่พ่อ
ยังห้อยๆอยู่บ่เปียนะ
พ่ออัน ใส่บาทใส่พกได้อยู่ แบบนั้นเว้ยขอบ่ได้เอาไก่ได้ขอว่า อันนี้
คักแล้วคักแล้วคักแล้วพี่น้องจนยอดจนยอดโอ้ของแท้เลย
เออใจคอย เออ
นี่
นะยามมองนั่นนี่ก็นี่ เป็นสีมือกันพาดเวิร์นได้เพิ่นเป่งกันเลยเพิ่นอืม
โอ้สิได้บอกกูจักกันกูจักเขามาแต่เช้าโหน มาเท่าน้าบอกมาบอกกัน
บางนึงนี่ก็ วันนึงก็ปล่อยห้อยแล้วผู้นึงสิบสาวหน่วยแต่ว่ามื้อนี้ก็มากินปลาอีกยามันเนาะมันคู่กันเนาะ
มาจักได้คนเที่ยวเมื่อนี่เขามาบอกเขาว่าเขาตามมาโตตามมาเฮาลอยตัว
โอ้ จนนั้นก็เป่งเขายังจูดนี่ก่อน
พอมาแน่มาแน่เขาจะฆ่าในบ้านนี้เอาไปชี้เขาเลิกเช้านี่ไปชี้เขาไปเลย
จูดขี้เหงื่อมันไหม้มันก่อน
โอ้ยไม่เท่า
ว่าซับเจ้านี่มาขออนุญาตนำกันว่าเท่าๆหกสิบก็ยาคันมีเงินไปเข้าห้องอายเนาะ
โอ้ย คอยบ่แม่นคอยเว้าขี้หมูเด้อ
โอ้
คนดังเนี่ย
คอยบ่แม่นขี้หมูเด้อไปเที่ยวทางไฟคอยนี่ผู้สาวนั่งเหาะคอยนี่คอยอยู่กลางเลยโดด
คันคันเมื่อเงินแล้วก็ห้องไปลุงเมื่อนอนบ่
ก็บ่ได้ว่านะ
เขาเบ้านะกูมือนี่
ของเครื่องแกะเครื่องย่างน้องขนมว่าเบี้ยว่าอะไรมาใส่
โอ้
ยังเราเขาว่าจะ
คักได้ฟังว่า
เงินมีเนี่ยไปเนาะ
ของแท้ได้ดิได้
มีเงินเนาะ
เออมีบ่มีก็
เนาะ
คนลิ้นเว้ย
ไปล้มนะได้กันแบบ อายุหลายคือข่อยว่าง่ายซะเท่าเลยง่ายซะ เมาใส่ข่อยซะเดี๋ยวเมาใส่เจ้าแน่
นั่นเจ้า
ไปล้มนะได้คือว่า ได้แบบเด็กหน่อยล้มนะได้
โอ้ บ่ได้ยาก
โอ้
ยากจักนี่
บ่มีเงินมีคำบ่เลยนะได้
ยิ้มใช่มันบาดีอ่ะมียิ่ง
จะคอยเจ้าต่อเด้อ
นี่ไหน
เอาแล้วแต่ว่านั้นยิ้มสะบัดเดียวเลยว่ะนี่
เด้อ
ยิ้มใช่มันบาดีอ่ะ
ขอเลยตี้ขอเลยตี้
คนดังในตัวบัดนี้ดังเลย
ขอขอในยาดี
อันนี้ไหนแม่ว่า นี่ได้ไอ้อีนั่นจะได้เฮาเฮาเอา เจ้าจะได้ยังน่ะจะได้รถขับขับก็สิชื่อ
หัว
อยากตั้งห้านก็สิเฮ็ด
เอาแล้ว
โอ้ย มาแน่มึงมีโอ้ยเบา บ่มักแนวอ่ะเบาแท้บ่บ่บ่จะเบาแล้ว
ไปบอกด้วยนะบ่ได้เนาะแบบมักกันโดยใจโลดยังบ่มีกับยามันเนาะ
เออ หมู่หมู่หมู่เขาเอาก็แม่นนะคอยบ่เอาคอยบ่บุญคอยบ่ถึงเขาก็แม่นเนาะ
โอ้ป้ามันอยู่พุ่นสิบสี่ปีมาเอาอยู่พี่เช้าปีอีก
อืม
โอ้แล้วยังมีแผนการเอาต่อบ่ขัดผู้นี้
ชาวพี่ ชาวพี่ก็ยังเจ้าเติบอยู่ดอกเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวอยู่เนาะแต่ว่า
นี่ ว่าไง
กันเช้าปีนี่ป้ายังยังมี
ทำไมมันรับปีปีก็จะบ่เอาอีกได้เนี่ย
ว่ากันในเช้าปีนี่กันเข้าป้ายังยังเอาใหม่บ่แผนการ
โอ้ยแหงเอาหน่อยกว่านี้ อันนี้นะเป็นว่า
เอาแล้ว
มันตายแม่มันว่ามันกี่คุยไรเออแหงน้อยตี
แท้ แท้
เนาะ
เอา
ว่ามีเงินมีคำกับยาคันบ่มีตัวนี้แล้วเลยเจ้า
เออ
เออ
ว่าจะมีเงินร้อยล้านพันล้านไม่ตื่นกับยาคันบ่มีผู้หญิงไม่เฮียงขางนี่มันสภาพแล้ว
โอ้ยเบิด โอ้ย ขนาด
โอ้
นี่เรามันมาของคนเบาแล้วมาซะซะ
โอ
เออ้เจอ
บอก
คักลายคักลายคักลายเจอของแท้แล้วบาท
ของแท้แล้วว่ะเจอของแท้แล้ว หาของทองให้เองอยู่แล้ว
พอยัง
อ๋อแฮก
พอแฮก มีพอสไลด์นี่ เออเจอกันเด้อ พอสไลด์มาเยี่ยมมาย่ามกันทุกอย่างปากท้องก็ตามเนี่ยนะกะยา
โอ้บ่ว่าดอกเว้ย
เห็นว่าเขาว่าทุกอย่างลำปากกำกินมันมกคันบ่มีมกมัน
เกี่ยวแล้วแต่มัน
เอาพี่น้องมาดินี่ก็
คำเรื่องอะไร
สิบเอ็ดสิบสองโมงเลยสิมาปิ้งปลาปิ้งไก่กินมาเลย นั่งไผ่เรียบร้อย
บ่ได้ป้านี่เมียหายเด้อหมอเด้อเขาบอกนั่นเด้อ
ตั้งดังไผ่
เขาบ่ได้ป้าเมื่อให้เมียหายเด้อ
เพิ่นก็มาแวหาปูหาปลาเบิ่งเบิ่งลายมือให้ผ่านเวิร์ดเลยเอ้าบาทนี่
เมียหายแท้ๆนี่เขาเรื่องอาไทยนี่เมียของเจ้าแน่ๆ
อ๋อ ปลาพี่น้องเพิ่นคือสิดีใจเนี่ยหาปล่อยบางหนึ่งเลยเนี่ย มันขึ้นมา มาเจอน้ำใหญ่แต่มอนี่ดุดมองเนี่ย นี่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  เออ ขึ้นเริ่มขึ้นมาแล้ว
เดียแล้ว
เอาจะปล่อยไปเป็นหมูกันนี่แหละ
เออจะมาที่หนาก็โทรหากันนี่
โทษแล้ว
นี่นี่ตัวเขาปล่อยคนหนึ่งเลยแต่จริงหอยนี่ครับ
หลักผ้ายัง
บ่จะมีมาได้ดอกคอ
บอกเขา
อันนั้น
แต่เขาปล่อยคนหนึ่งเลย
เป็นต้นมันบ่ซื้อ
เขาสร้างมีบางคนเราสร้างนะบอกโตบอกเลย
โอเคช่างช่างเขา
เอานี่เลย
ช่างเขา
เอาแจกแดกก็ซื้อได้แต่ประแดก
ประชาชนเขาหาอยู่หากินเต็มเข้ามาบ่
ต่างหากเขาจะเอา
ผู้ไปผู้มาเลยพี่น้องเอ้ยแถวนี้ผู้ ผู้ไปก็ไป
นี่มอนก็ได้ไปจักป่า
นี่ผู้มานะ
ได้บ่ป้าเว้ย
กำลัง เด้เพิ่นก็มาแวะเล่นก็ไป โอนเพิ่นก็ย่างไปแล้วบาดนี้เอ้ามันมานเด้อพ่อลุง เออเพิ่นก็
เอาเมื่อนา
โดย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 มาหนาบ่เป็นหยังเจอเจอเจอก็เห็นโดย
จื้อบ่ โก้ตามมาโก้
สุดยอด
พอสอนไล่
โอเคโอละเนาะโอละเนาะจื้อบาดนี่ <coughs> เพิ่นก็มาเล่นน้ำพี่น้องเพิ่นมาแวะเพิ่นก็มีเพิ่นเล่นกับพี่น้องเพิ่น
ไปสิได้บ่มีเงินติดทง
พาด น้ำอ้อยหน้าสี่ห้าบอกก็ยิ้มเป้ยเลยเพิ่นก็ได้โอ้ยป้าตัวเพิ่นมีคนเที่ยวไปเที่ยวมาได้หาอยู่หากินแม่เจียวตัวฮะ
ให้มันไปอยู่น้ำมัน
ไผเดี๋ยวนี้
หมูดำ
โอ้โห
เมาอยู่นี่ยัง
เจ้าเฒ่าบ่
เมาอยู่นี่ให้มึง
เพื่อห้องแวะว่าพอดีพลาดเลยได้
เขานิกซะเลยอยู่เรียนแล้วก็ได้
อันได้เป็นไก่ชกหรือบ่กับเป็นปลา
ถูกอะไร
หิวหิวเข่า
จับมือกันแน่แล้วไปเที่ยวกัน
โอ้
เชียร์
ไปน้ำไปน้ำแม่จะหน่อย เราตกน้ำเนี่ย ยาก
จะได้มาเองเดี๋ยวจอย
แม่นบ่เราถึก
โอ้คันเดว่าน้ำเช้าเลยไม่แห้งเนาะอายเนาะ คอยคือกันได้คันเดว่าน้ำผมงามเลย
แม่นแล้ว
ไปมามักผู้สาวเนาะ
ผู้ตั้มนี่ก็ผู้นึง
โอ้
แต่ว่าบ่ไหวมือบ่
ไปสิไว้
เชื่อมือ เอามือจับ นุ่มเนาะ นุ่มขันเนาะชุดยอดแล้วปีไก่ คันผู้ได้มักก็โอ้ มันกับเขาแล้วคันมัก
มวยมัน
เอ้าโอ้
กินกับเขาแล้วได้
สุดยอดผู้ได้มากินกับเขาแล้วได้ปีไก่นี่ เจ้าป่าเจ้าเขามันกินน้ำเนาะเอ้ยเขามาไกล เอ้าเจ้าป่าเจ้าเขานางหน่อยตัวนี้เจ้าเขื่อนเมืองทาบางทอง กินลูกอำลานไหนได้เนี่ยเบิ่งแย่งนะมาเล่นมวยตองท่านลูกหลานอ่าโตเอาละบ่เนี่ย
ตัวนึงให้เขา
นายมายังบ่ได้กินเนาะเชื่อ
โอ้ซื้อ
บ่
ซื้อไก่มาเตือนบ่เป็นไก่มาเตือน
อ่า
โอ้คักเลย
สู้เด็กเซ็นบ่ได้เนาะ
โอ้ได้กินกันนายมา
อ่าโตเอา
นายมาได้กินกันนายมา
พอต้ามา
ได้กิน
พอต้ามาได้กินบ่
ได้กิน
ไม่จะได้ว่าได้กินพอต้ามากินบ่
นายก็กินสำคัญ
แต่ดีได้เฒ่า มันลืมพอตายยังบ่ได้เจ้า
นายมากก็กินพอต้ามากก็กินมันเบิดไก่ก็บ่ได้กินนะบัด
โอ้
พี่ได้กินตัวนึง
แล้วนี่นะมันจังม่วนกินแบบสิ
นี่ครับไก่
อ๋อตัวจะกินตัวใดเนาะตำหมักแตงครับ
ไก่ลาดที่กันเลย
มันชุกมึงเนาะ
โอ้
เบิกตำหมักแตงแซ่บเพิ่นเลย
ลองมึงดู เอา
ใส่หมูแดง
เอ้ยแก้วเลย
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ยกโป้ที่กระแฉบเออนั่นแหละวะอืม
พานเติมก็เห็ดนี่
อืม
อืม
หมดแล้วพอยื่น
อืม
ผ่ายืนเพ่
เออพานยืนเนาะ
โอ้
ครับ
ว่าพานเติมเลย
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องมากินข้าวปลาสามัคคีเออมากินข้าวอยู่ป่ากันแต่ว่าบ่ได้ข้าวป่าเนาะอยู่ป่าเรือไปภูเขาอ้อม
เขาแคมหน้า
พวกก็มีผู้สาวมันยังไงก็คักเนาะ <laughs> บรรยากาศมันคักได้
ไล่นะบ้าผู้ชายมา
อืมโอ้ยสอนมากก็บอกเขาก็ชอบอยู่เลย <laughs> ก็เราไปสอนรถมาเนาะ ทำหมักแตงนะครับคักเลยเนาะ
นาก่อน
ไปที่เขาจะ
อืม
ไปลงไหลหม้อ มันมาหลับ
มอง มองบุกมืดใส่ไว้แล้ว จำเอาไหมให้ยับ
คนมืดเลย คนมืด ผู้หมวด
หมวดหมวดบ้าไหนหมวดบ้า
ว่า
โอ้คักคักคัก
สุดยอดเนาะ
ให้มันเรื่องเขา
คือว่าจะเอาสมหมูป่ามาบริเทศครับ
ไม่ครับ
แล้วก็
โอ้ใช่เดียว
จะได้เลย
บุกพ่อกันครับ
ได้หมูป่าจะว่าไง
เขาก็กินมือนี่นะที่บอกสาวนี่ปิ้งหมูป่าเนี่ย
อืม
บริเทศบริเทศสมบ่
สาวนี่ บ่ชมมันได้สันมันไปซอยจู
อย่าหาตัวใหม่
โทรหาหมอนี่
หาตัวยังไงยังเห็ดได้
อืม
ตัวหน่อยไม่เห็ดบ่ได้
ไปไหลหมูป่ามา
ทีมงานของเรา
ทีมงาน ทีมงานในพานมังมวน
เอามวนพัดประหลาด
อืม มังมวนนะโบโซโบเสาเกิดชาติเดียวเลยแม่นบ่อ้าย เมื่อสองไอ้เสานะ
แล้วนี่สาวมันบอกแน่ ไปวุ้ยวัโต
บ่มีประตู
บ่คอยคันคอยคันมีเอามาแล้ว
บ่มีประตูจะเป็นเข้าหาอีก
มีคันมีจะคน คอยบ่มีคอย คันมีคอยเอามาแล้วผู้สาว
เท้า
ยืมเขาใส่ชั่วข้าว
เท้านะบ่มานะ
น่ะ
ไล่นะบ่มา
เขาจิ๋วจักสาว
สอนรถ
รู้จักข่อย
ผู้สาวมาที่ใช้ผู้สาวอ่ะ เอาผู้สาวมากกับเมียหายเหรอ
เนี่ยแก้ว จะคุยด้วย
โอ้ก็ว่าน้ำลงนี่ว่าพัดว่าน้ำขึ้นเนาะ
อืม
อืม
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ
โอ้ยับเลยไป
บอก
อืมอืม
มันขึ้นมันมันลงเลยเนี่ย
ขึ้น
ขึ้นเนาะ
ขึ้น น้ำ โอ้ลงเจ้าหอทุกคนเซ่พวก
เหรอ
อืม ถือว่าน้ำแถวนี้บกเขาเห็นนาเห็นนานั่นน่าแรงเนาะ
ค่อยมาก
เมียนกูที่ มันแหลนน่ะมันว่ามันฆ่ากูยิงเด้อ มันจะมาจือบอลนั้นมันยิงลงนั่นน่ะ
ก็อยู่ก็ต้องได้หลาย
คอยอยู่จักหนอง เลี้ยงกกใหม่
ครบปด
มาเป็นห้องห้า เฮ้ยเฮ้ย
ยามเนี่ยเออเขาได้ไปก็ได้ยามเนี่ย บ่ยังซื้อยังก็ได้ซื้อกระตาไปก็ได้ดอก น้ำใหม่
ปลากดแดง
แต่พอยำนี่บ่
อืม
ถือกระตาไปถือได้แล้วเนาะ
บ่มาเจ้ากินกันใหม่กินแต่แกงใหม่หรือเปล่ากัน
บ่แล้วโอ้
ถ้าเขา
กินแกงน้ำใหม่โอ้ อาหารเขาแซ่บ
มันยามกินก็กินอยู่
อืม
แกงทำไมบ้านเพิ่นหันแกงแบบเดียวแล้วเลย
บ่แซ่บเนาะคือบ้าน
แซ่บคนละแบบนั่นเนาะ
แม่น
เจอของกินเจอของกินพูดกันนะบ่
เอาเฮากินเขากินน้ำแล้วพวกทีมงานเฮาเดี๋ยวไปแล้วมากยังเห็นลายอยู่พี่น้องเขาบ่เก็บมัน มันพัดมาแล้วว่าไงซะมันนึงก็เก็บแล้วแต่เก็บอีก นี่
พอเขาปืนมันอยู่เฉย
เห็นบ่ เราเดินเคลื่อนอยู่แต่มันเขาจะกินตัวเทะว่าไงซะ เฮาก็บ่ได้ดีดอกพี่น้องแต่เห็นเฮาก็เก็บ
ตัวไหนคือว่าน่ะ
บ่ได้ดีดอก
เราต้องเราเพิ่น
หมดเลยว่าเลยอะไร เฮาก็บ่ได้ดีหยังดอกเก็บไปบ่สิ เอาขึ้นไปเลย โอ้
น้ำตาแตก
ป้าตัวสิไปป่าไปดงได้บ่เริ่มมาเลยเนาะมืดแห้งเลย ผมตั้งพาตามลงตามลงบานนี้เอ้า โอ้โห
มาปั่น มาปั่น
เอาพี่น้องเฮากินข้าวกินน้ำแล้วพูดทีมงานเฮาก็อิ่มแล้วบาดนี่เว้าแต่เพื่อนผู้สาวเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้กลับมื้ออื่นมื้อฮื้อถ้าว่าบ่เจ็บบ่ไข้เข้าป่าเนาะ เอาก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องคือเก่าที่เข้ามาก็ ขอให้อยู่ดีมีแห้งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อลำๆรวยๆหักแพงคนอยู่ไกลอยู่ไกลหักแพงคือเก่า โชคดีเมิดทุกคน